ฉันนี่
เออ
วีเชฟไหม
วีเชฟวีเชฟ
มีหูสองหูด้วย
มีหูตั้งๆมีปากยาวๆน่ารักน่าชัง
มันน่ารักนะ
<laughs> ดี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 เลี้ยงไว้นะเลี้ยงไว้ โอ้ถึงว่าได้ออกยากออกเย็นเนี่ย ก็ตะปุ่มตะป่ำเยอะเลยเนี่ย เสร็จเลย เอาไว้
โอ้ย
ไม่รู้จะพูดอะไรก็ไม่จะพูด
พี่จวน ฉันคลอดลูกแล้วใช่ไหมพี่
คลอดแล้ว
แล้วลูกฉันแข็งแรงดีใช่ไหม
แข็งแรงโอ้โหเขาเหอะโตมามันวิ่งสะบัดเลยละ
จริงเหรอพี่จวน และลูกฉันเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายล่ะจ๊ะ
กูก็ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
พี่จวน
อะไร
พี่จะบ้าหรือยังไงลูกฉันเป็นคน มาพูดตัวเลยเนี่ยฮะ
ลิเกนี่ก็เรียกเป็นตัวทั้งนั้นแหละตัวตลกตัวโจ๊กตัวพระเอกตัวโกงอะไรเงี้ย
และลูกฉันน่ะหน้าตาเหมือนใครเหรอจ๊ะ
กูว่าไปทางข้างพ่อมันว่ะ
พี่จวน
ไปแม่งซะเยอะเลย
ที่พี่จวนรู้แล้วเหรอ ว่า ใครทำเพียงใจท้องน่ะ
ตอนแรกก็ไม่รู้แล้วพอคลอดมาเนี่ยมันชัดจะเกิด
ถ้าอย่างนั้นเพียงใจขอดูลูกหน่อยได้ไหมจ๊ะพี่จวน
โอ้ไม่ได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 ้ มึงก็
ทำไมเล่า
มึง ไปหาน้ำหาท่ากินกันเดี๋ยวกูพาลูกมึงไปล้างตัวก่อน
พี่จวน
กูยังไม่ล้างตัวเลย
ทำไมพี่พูดแบบนี้เล่านี่ฉันอุตส่าห์ตั้งท้องลูกมาฉันอยากเห็นหน้าลูกสักครั้งหนึ่งนะพี่นะ
โอ้ยไม่เอาหรอก เชื่อกูเหอะอย่าไปมองอย่าไปดูอย่าเพิ่งดูเลย
พี่จวน พี่ทำแบบนี้ ลูกฉัน มันหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมากใช่ไหม ถึงยังไงก็แล้วแต่ ยังไงมันก็เป็นลูกฉันฉันขอนะขอดูลูกสักครั้งหนึ่งได้ไหมนะพี่จวน
เอา
นี่ลูกฉันนะ
ไอ้ก็ลูกมึงเว้ยไม่รู้วันนี้วันหน้ามึงก็ต้องรู้
จ้ะ
มึงใจแข็งๆไว้นะ
ได้จ้ะพี่ฉันขอดูลูกฉันหน่อยนะ
เอาเนี่ยลูกมึง
ลูกแม่
อีเพียง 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 เฮ้ย เพียง ไม่ให้ดูก็อยากจะดู ดูแล้วเป็นยังไงล่ะ ดูแล้วก็มึงก็มาเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย พูดอะไรไม่เคยเชื่อไม่เคยฟัง มึงลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ ไอ้เดี๋ยวประจำแม่มซะนี่
พี่จวน ไม่จริง ฉันฝันไปใช่ไหม พี่จวนแกเอาอะไรมาให้ฉันดูเนี่ย
ก็ลูกมึงเนี่ย
นี่มันไม่ใช่ลูกฉัน
ไม่ใช่ได้ยังไงเล่าก็อยู่กันแค่เนี้ย
ทำไมหน้าตามาอัปลักษณ์แบบนี้ล่ะพี่จวนแกไปสลับลูกใครมาใช่ไหม
รู้เว้ย ไหน กูจะไปรู้มั้งไงเรามึงไปทำอะไรมา
นี่มันเป็นเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย ทำไมลูกฉันต้องหน้าตาแบบนี้ด้วย ทำไมอ่ะพี่จวน ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ทำไมอ่ะ ทำไม อ่ะ พี่จวน นี่ ลูกฉันไง
ลูกมึง
ไหน ขอดูหน่อยสิ แต่ดูไปดูมามันก็น่ารักเหมือนกันนี่หว่า
ดีแล้วเลี้ยงมันไว้อย่างนี้แหละดีแล้ว
พี่จวน
ไปเลี้ยงฮะ
ดูลูกฉันนี่ วีเชฟไหม
วีเชฟ
มีหูสองหูด้วย
มีหูตั้งๆมีปากยาวๆน่ารักน่าชัง
มันน่ารักนะ
ดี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 เลี้ยงไว้นะเลี้ยงไว้มึงเป็นอย่างนี้กูก็สบายใจ เอ้ยกูดูมึงจะเครียดเป็นอะไรต่ออะไรไป
ลูกจ๋า พี่จวน ทำไมอะทำไมลูกจะไม่ร้องอะพี่จวน ลูกจะเป็นอะไรอะพี่จวน
เอาเด็กมันไม่ร้องก็ดีแล้วพ่อแม่ดีแล้วพ่อแม่จะได้มีเวลาหากินไง
หรือว่า พี่จวนหรือว่าลูกจะเป็นใบ้ลูกจะเป็นใบ้แน่ๆเลยอะพี่จวน
ฮะ มันเพิ่งจะคลอดมามันยังพูดไม่ได้
โอ้ลูกจ๋า
โอ้
ของฉัน
ย
ว้ายพี่จวนอุ้ย ร้องใหญ่เลยพี่จวนเห็นไหมได้ยินไหม พี่จวนอุ้ยลูกจะร้องแล้วลูกจะร้องใหญ่เลย
ร้องยังไง ไปร้องไกลๆหน้ากูไป
ลูกจะร้องแล้วพี่จวน ลูกจะน่ารักไหม
ดีแล้วเนี่ย
พี่จวน
ฮะ
เดี๋ยวฉันกล่อมลูกก่อนนะพี่จวนนะ
กล่อม
กล่อมลูกก่อนนะ แมวเมียวเอ้ย ขึ้นไปไข่บนยอดตาล
ก็อีเพียง แมวเมียวเอ๋ยขึ้นไปไกลเป็นยอดตา มึงร้องไปได้ยังไงไม่นึกถึงหลักความจริง
ทำไมอ่ะ ก็ ฉันจะกล่อมแบบเนี้ย
มันต้องร้องมันต้องร้องอย่างอื่น
พี่แกจะให้ฉันร้องยังไงเอ้า
มันต้องร้องไอ้ไข่บนยอดตาลมันต้องไอ้นี่นกเอียงเอ้ย แยกเขี้ยวยิงฟันนี่
นกบ้านแกละมีฟันเหรอฮะ
แล้วแมวมันตะกายขึ้นไปไข่บนยอดตาลได้ไงเรา
แกไม่ต้องพูดเลยพี่จวนแกเงียบไปเลยนะลูกฉันจะหลับแล้ว
กู ไม่คุยกับมึงแล้ว
โอ้ ลูกแม่โอ้ทำไมเหรอลูกหิวนมเหรอลูก <laughs> มากินนมแม่มา
แม่ อีเพียงหมายรุ่นกูนี่ต้องนมกล่องแล้ว
ไม่ต้องพูดเลยนะอย่ามายุ่งกับลูกฉันนะ
น่ะ
เฮ้ยฉันกล่อมลูกฉันนอนแล้วแก
กล่องเนี่ย
อย่านะ นอนนะลูกนะแม่จะกล่อมนะลูกนะ
ว้าร้านนี้เหนียวจังวะ
นอนนะลูกนะ นอน
โอ้ยเพียง แป๊บซี่สักแก้วแจ๋วเลย อืดคอ หลับพร้อมลูก เนี่ยแหละปัญหาชีวิตคู่นะพวกแกรู้ป่ะ นะ หลับพร้อมลูกลูกกำลังน้อยๆอย่างนี้นะหลับพร้อมลูกผัวจะกลับจากทำงานนะกลับมาแล้วไม่มีข้าวกินก็ทะเลาะกันบ้านแตก อีเพียง มานอนตรงนี้เลยละมึงอะ ฮะ งูเงี้ยวเขี้ยวขอเยอะเว้ยไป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 